ที่เราแห่กันเสร็จนะฮะนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะมีการ แบบมีของกินกันเยอะแยะเลยนะ มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปกินแล้วพาไปชิมรสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห วันนี้เรามีขนมครกด้วยฮะจากที่ไหนเนี่ย
ครับจากกรอครับกรอ
อ่า มา
กรอ
จากกรอไหนลองมาดูอ้าวมา นี่มาดูฮะขนมครกอ่า
จ้า
มา
อร่อยอร่อยกันอย่างนี้เลยจ้า
นี่ฮะโอ้โหสดสดร้อนร้อนๆทำกันที่นี่เลย
โบราณโบราณ
อ่ามา
ติดต่องานได้นะครับ
อ่านี่ฮะขนมครกนะจากกรอฮะนะเอามาออกร้านที่นะ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะเดี๋ยวลองชิมดูร้อนๆ นี่วันนี้พาชิมฮะพาชิม อืม อร่อยฮะ ร้อนๆสดๆอร่อยอร่อยเลย เนี่ยงานแบบไทยๆเราก็มี แบบไทยๆแบบนี้แหละ นี่ฮะก็มาดูผลไม้แบบไทยๆเรามีทั้งส้มมีทั้งมะม่วงนะ ฝรั่งโอ้โหน้ำพริกเกลือโอ้โหสุดยอดเลยฮะนี่ เนี่ยโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เรามีแบบนี้ฮะจัดงานแบบไทยๆเราประเพณีของวันสงกรานต์ฮะนะโอ้โหฝั่งนี้กลิ่นมาเลยฮะกลิ่นมาเลยนี่คือส้มตำฮะ โอ้โหดู เดี๋ยวไปดูที่ว่า มีลูกค้าเราเพียบเลย นี่ฮะจากหมวดบริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมาตำส้มตำกันด้วยนี่ดูฮะนี่ โอ้โห ดูฮะคนละไม้คนละมือนะคนละช้อนคนละถ้วย จัดไปฮะ นี่ฮะ นี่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 มาดูฮะตำแบบนี้นี่อือ นี่ใส่ไปปลาร้านี่ เนี่ยนะมาดูมาดูเทคนิค นะนี่ดูการตำแบบเยอะๆเนี่ย ใส่ไปเลยส้มตำนี่มะละกอ เด็ดเด็ดนะ มะนาวนะตามไป นี่ฮะดูฮะ ตำกันแบบสดๆเลยฮะเนี่ยมาชมแบบนี้ นะ เนี่ยงานโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะแบบประเพณีไทยเรานะจัดแบบไทยๆโอ้โหอาหารแบบนี้ถูกใจเลยฮะนะนี่โขลกกันแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสอบถามสัมภาษณ์ดู คนที่มาชิมเป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้าง อ้าวสอบถามหน่อยเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่าโอ้เดินหนีเลยดูร้านนี้อันนี้เป็นร้าน ลูกชิ้นฮะลูกชิ้นนี่มาย่างกันสดๆเลยนะนี่ฮะนี่ ใครชอบแบบลูกชิ้นเนี่ย
ค่ะลูกชิ้นเราเองค่ะ
อ้าว
ลูกชิ้นรสแซ่บ
แซ่บอีหลี อ่าแซ่บแซ่บฮะไหนลองลองมาสักไม้สินี่เฮ้ลองลองชิมดูสักไม้ นะ ของแท้เปล่า โอ้โหอย่าอ้าว
น่ากินมากเลย
อ้าว น้าเล็กชิมดูหน่อยฮะ หืม อร่อยมากๆเลยฮะนะ อือหือ มันแซ่บนัวจริงๆหรือเปล่าเอามาดูที่เอาเป็นยังไง ฮะ ตกลงจะกินอะไรไอติมหรือว่าส้มตำ ไอติมอ้าวไหนคนนี้เป็นยังไง อืมเอา
เขาบอกว่าเลี้ยงเต็มที่ค่ะ
เอาเอาเลี้ยงเต็มที่ อ๋อนี่ชวนเขามากะมาเลี้ยงอืมมาเลี้ยงอาหารของไอ้โรงทานนี่เองโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่าเราแวะมาดูร้านนี้ก็เป็นร้านที่ อันนี้ขนมอะไรเอ่ย วุ้น นี่ร้อนๆอย่างนี้ก็ขนมแบบ เย็นๆแบบนี้นะสดชื่นนะฮะนะ เอ็นนาเล็กจะรับอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวดู เอาวุ้นสักชิ้นสิ โอ้ยสักชิ้นสักชิ้นหนึ่งไม่เยอะไม่เยอะชิ้นเดียว โอ้ น้องสาวสีชมพูให้เลยนะนี่ เดี๋ยวต้องลองชิมดูแล้วล่ะ อ่ะเนี่ยมาชิมที่หน้าร้านเลยฮะดูว่าเป็นยังไงอร่อยจริงหรือเปล่า อืม อืมอืมร้านนี้ก็บอกว่าทั้งสวยทั้งอร่อย อืมอร่อยจริงฮะ โอ้โหมาร้านนี้ ครับสวัสดีจ้าเขาทำอะไรกันเนี่ยสวัสดี ไอติมหลอดอืมนี่ มางานนี้ถือว่าคุ้มเลย มีของกินเพียบและของกินแบบไทยๆนะหากินกันได้ยาก โอ้โหนี่หน่อยมาเสียบไอติมหลอดกันดูฮะเนี่ย เนี่ย โอ้โหมาร้านนี้ก็ ทอดกันสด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 เลยนี่ เนี่ย นี่ฮะ นี่สดสดแบบนี้นะ โอ้โหนี่ร้านร้านชื่อร้านอะไรอะเนี่ย โอ้โหครัวคุณอุ๋ยป่ะเนี่ย อืมนี่นี่ ฮะ แบบนี้แล้วก็เนี่ย แบบนี้แบบไทยๆเราฮะเนี่ย เขาบอกว่ากล้วยแขกนะแต่ว่าเป็นของไทยอืม สวัสดีครับคุณนายโอ้มาจากไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะมาจาก บางกอกค่ะสำนักงานแพทย์ค่ะ
โอ้ยมาไกลเนาะ
ใช่ค่ะสำนักงานแพทย์ค่ะ
อืม ร้อนไหมครับร้อนไหม
บางกอกโอ้ยร้อนค่ะแต่พอทนได้ค่ะ
เออได้อะไรทานมั่งยัง อืมมีอะไรกินมั่งเนี่ย
ยังยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะรอรอประธานเปิด
เออ ส้มตำส้มตำทานได้ไหมครับพอได้ไหม
โอ้ยแสลงค่ะมันร้อนใช่ค่ะ
โอ้แสลงอือ
รอกล้วยทอดค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> คนกินไอติมว่าจะอร่อยขนาดไหนดูเนี่ยดูนะอืมสาวๆเนี่ย ตั้งแต่มาเนี่ยรู้สึกว่ามีแต่กินเลยนะเนี่ยยังไม่หยุดเลย นี่ก็เป็นน้ำหวานนะนะมีน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูมนะ นี่ฮะ นี่ฮะโซนนี้ก็มีบริการน้ำหวานน้ำเย็นนะนี่ เยอะแยะเลยฮะคนต้องใช้บริการเพียบ ร้อนๆอย่างนี้ต้องแบบนี้แหละเย็นๆหวานๆนี่แหละ เอเป็นน้ำเก๊กฮวยฮะแช่เย็นๆในแบบนี้ฮะอืมนี่ อันนี้บริการนายฮะนะ สวยๆแบบนี้ จัดไปฮะอ่าอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ
ขนมแม่
อ๋อขนมลูกแม่จำเนียนอืมมีอะไร มีโอ้โหขนมแบบไทยๆเลยอันนี้นี่เรียกว่าอะไร
เอาใส่ไหมหนูไปต่อแถวเอาเลยลูก
ขนมกล้วยค่ะ
อ๋อและอันนี้อะไร
ไปต่อแถว ไปต่อแถวเลย
กล้วยมีแต่กล้วยทั้งนั้นเลยแต่ว่าแปรรูปไปคนละอย่าง อืมดูฮะ ขนมแบบไทยๆฮะเนี่ย และนั่นเขย่าอะไรเอ่ย
ไอติมโบราณค่ะไอติมหลุม
อ๋อไอติมหลุมไอติมโบราณอ๋อนี
รับไหมคะรับไหมค่ะ
นะโอ้โหยังไม่ไหวแล้วเนี่ยยังเต็มไม้เต็มมืออ่า
รับไหมคะคนเขย่าก็สวยค่ะ
ไหนเอามาลองสักชิ้นสิ
ได้เลยได้เลยเอารสอะไรดีคะ
อืม
มีเขียวมีโค้กค่ะ
เอา เอา
เอาโค้กแล้วกันเนาะ
เอาเอามามามา โอ้เขย่าฮะกว่าจะได้ออกมาเป็นไอติมหลอดแบบนี้นะต้องเขย่าน้ำนั้นนี้ออกมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
มา อ่ะนั่นเลยก็ลองชิมดู อือหือ โอ้ชื่นใจฮะชื่นใจเย็นๆแบบนี้
ชื่นใจไหมคะชื่นใจค่ะ
ชื่นใจฮะ
จ้าร้อนๆแบบนี้มากินไอติมดีกว่าจ้า
อื มเป็นไงฮะ ดูแม่ค้าคนเขย่านี่ก็สวยนะครับเนี่ย อือหือ โอ้โหอันนี้ขนมอะไรฮะเรียกว่าอะไร อะไรนะ สายไหมอืม อ่าเนี่ยทำกันสดๆเลยฮะเนี่ยมาดูเอาเดี๋ยวน้าเล็กพาดูเลย เนี่ยเริ่มต้นฮะเริ่มต้นยังไง เอาแกว่งกันเข้าไปฮะแกว่งไปโอ้โหสีไปเรื่อยๆฮะเอานั่นฮะ เป็นไง โอ้โหเริ่มฟูแล้วฮะเริ่มฟูแล้ว ดูฮะเนี่ยสีฟ้ามา โอ้สีฟ้าสีสวย ดูมีมีเติมเครื่องฮะนะ อันนี้เป็นสีใช่ไหมเติมเปลี่ยนสีหรือเปล่า อ่านั่นนะสีชมพูลงไปละ เห็นไหมสีฟ้าแล้วก็มาสีชมพู โอ้เนี่ย นี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้จะกินกันหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละแบบไทยๆของเรา อ้าว มีตรงนี้มีไอติมด้วยมีไอติมด้วยเนี่ยตักกันสดๆแบบนี้เลย อ่าคนคนตักก็รอด้วยอืมนะ นะฮะบรรยากาศที่ร่มรื่นริม ขอบสระนี่แหละฮะนะบรรยากาศแบบนี้นะ นี่งานสงกรานต์เราจัดกันอาคารริมน้ำเนี่ยนะ พามาชมบรรยากาศกันฮะนะ นี่ร้านรวงต่างๆก็มีลูกค้ามาบริการกันเพียบนะฮะเพราะว่ากินฟรีฮะกินฟรีวันนี้นะอาหารแบบไทยๆกัน โอ้โหเพื่อนเปียกได้อะไรบ้าง
ลูกชิ้นก็ให้สองไม้
โอ้เขาให้แค่สองไม้ไม่พอไปเติมใหม่เติมใหม่อ่านี่ฮะอืมอ่านี่ฮะนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้นะ อ่า นี่ฮะ สนุกสนานกันนะปีหนึ่งเรามีครั้งหนึ่งฮะงานสงกรานต์นะ ปีใหม่แบบไทยๆเรา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ